กราบเรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ครับพวกเราตัวแทนกลุ่ม 2 ครับจะมานำเสนอของ arp spoofing นะครับ โดยใช้ cain นะครับ อันดับแรกนะครับ เราเปิด cain มาก่อนนะครับ แล้วเข้าไปที่ configure แล้วเราก็จะเลือก device ของ adapter นะครับ เป็นอันนี้เป็น wireless ของเรานะครับ ที่จะทำการ spoofing นะครับ ในเครือของวงแลนของเรานะครับ เราก็กด apply แล้วโอเคไปครับ จากนั้นเรามาตรง start stop sniffer นะครับ แล้วเราก็กดไป start แล้วจากนั้นก็ทำการ add list นะครับ โดยที่ตัวนี้จะเป็นการสแกนหา MAC address ของแต่ละเครื่องนะครับ ในวงแลนของเรา รอสักครู่นะครับนี่ก็จะเห็นได้ตัวนี้นะครับ เป็น router นะครับที่ต่อออกนะครับ แล้วทีนี้จากนั้นเราไปที่ของ start stop arp นะครับ เราไปกด start arp นะครับ แล้วจากนั้นก็มากด add list นะครับ เฮ้ย ใช่เปล่า เฮ้ย เนี่ย ไปกดตรงนี้ก่อน จากนั้น เราก็มากดตรงนี้นะครับ แล้วทีนี้เราก็ทำการ add list นะครับปุ๊บก็จะเห็นตัวนี้ก็จะเป็นเลข IP ที่เราจะทำการปลอมนะครับ <laughs> การปลอมไปเราจะปลอมเป็นเนี่ย171ครับ แล้วเราก็จะส่งให้ตัวนี้นะครับ เป็นเราเตอร์นะครับ ที่จะออกไปข้างนอก สู่อินเทอร์เน็ตนะครับครับ นี่เราก็จะทำการ โอเคทำการ spoofing เป็น man of the middle ระหว่าง 171 กับ 111 นะครับ เมื่อกี้ รอสักครู่นะครับ เสร็จแล้วครับ poisoning แล้วครับ จากนั้นนะครับ ดูนะครับ เครื่องอีกเครื่องหนึ่ง เครื่อง 171 นี่คือเครื่องของคุณวงศกรนะครับ คุณวงศกรครับ ลองเข้าไฮไฟดูนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ครับ นี่ครับ เกิดการเคลื่อนไหวของเครื่อง 171 แล้วนะครับ ตึกตึกตึกแล้วทีนี้เราจะไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่ตรง password นะครับ นี่จะเห็นได้ว่า อันนี้ครับคืออีเมลของคุณวงศกรนะครับ แล้วอันนี้ก็คือ อ้าว เขาเข้าเว็บไฮไฟนะครับ เป็นโฮมเพจไฮไฟจากนั้นเขาก็ได้ทำการล็อกอินนะครับ เป็นนี่ครับ เครื่อง 1.1 ล็อกอินเป็น ABC ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถเอา spoofing เอา password ของวงศกรมาได้นะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ